บรรดาลูกรักของพ่อ สำหรับวันนี้ ก็คุยกันต่อ เพราะว่า นั่งคุยกำลังจะเพลินๆก็พอดีเทปหมดหน้า แต่ความจริงไม่หมดสุดถ้าปล่อยให้หมดสุดแล้วก็ มันเวลาถ่ายทอดเสียงเสียงไม่ขาด ก็จำเป็นต้องเหลือเทปไว้นิดหนึ่ง มาคุยกันต่อไป ถึงว่าน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ใช้กำลังจิตที่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยไปทอดเสียงเสียงไม่ขาด ก็จำเป็นต้องเหลือเทปไว้นิดหนึ่ง มาคุยกันต่อไป ถึงว่าน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เมื่อได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ก็ใช้กำลังจิตที่ได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณระลึกชาติถอยหลังเป็นประโยชน์มาก ก็รู้อดีต ที่ล่วงมาแล้วว่ามันมีสภาพเป็นยังไง เกิดเป็นอะไรบ้างเกิดเป็นคนแล้วก็ตายไปเป็นเทวดาบ้างไปเป็นพรหมบ้าง ไปอยู่ในนรกบ้างเป็นเปรตบ้างเป็นอสุรกายบ้างเป็นสัตว์เดรัจฉานบ้างทำคุณทำประโยชน์อะไรมาบ้าง และก็ได้รับพระพุทธวิทยากรว่ายังไงบ้างพระพุทธเจ้าแต่ละองค์ทรงสอนว่ายังไง และท่านผู้ใดที่เป็นอรหันต์เป็นเพราะอะไรเป็นเหตุ องค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์มีกำลังใจ เพราะอาศัยปุพเพนิวาสานุสติญาณจึงทบทวนไปทบทวนมา เลือกก็เลือกจัดสรรธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ก่อนๆเอามาเครื่องเป็นเครื่องพิจารณา ตอนนี้องค์สมเด็จพระมหากรุณาธิคุณ เมื่อพิจารณาในด้านปุพเพนิวาสานุสติญาณพระกำลังใจก็เต็มขึ้น ก็เป็นเหตุให้ได้ทิพยจักขุญาณหรือที่เราเรียกกันว่าจุตูปปาติญาณ นั่นเป็นอันว่ากลับมีความรู้สึกว่าสัตว์ในโลกทั่วจักรวาลที่เป็นคนก็ดีสัตว์เดรัจฉานก็ดี บางท่านที่มาเกิดก็มาเกิดจากพรหมบ้างมาจากเทวดาบ้างมาจากมนุษย์บ้าง มาจากสัตว์เดรัจฉานบ้างอสุรกายบ้างเปรตบ้างสัตว์นรกบ้าง และก็รู้ถึงว่าถ้าพวกที่มีอารมณ์ตามนั้นที่ทรงอยู่ตายแล้วจะไปอยู่ที่ไหน รู้ทั้งเรื่องคนรู้ทั้งเรื่องตายแล้วรู้ทั้งเรื่องความเป็นอยู่ เป็นนะว่าตอนนี้เป็นเหตุให้องค์สมเด็จพระบรมครู ใช้ปัญญาเข้าพิจารณาด้วยกำลังของทิพยจักขุญาณและปุพเพนิวาสานุสติญาณ ว่าคนและสัตว์นี่มีเครื่องยืนยันได้แน่นอน ว่าไม่มีใครมีสภาวะทรงตัว ในเหตุที่จะพึงตัด จะต้องเอาอะไรมาตัดกรรมที่เป็นกิเลส คือที่เรียกว่า กิเลสก็ดีตัณหาอุปาทานอกุศลกรรม ที่ทำให้คนมัวเมาอยู่ในร่างกายที่ไม่เป็นสาระไม่เป็นประโยชน์ การเกิดแต่ละชาติมีแต่โทษไม่มีคุณ จะเอาอะไรมาเป็นเครื่องตัดเราจะต้องตัดใจของเราก่อน แล้วจึงจะไปสอนบุคคลอื่น เมื่อสมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงดำริดังนี้ กำลังสมาธิที่ในกล่าวว่าเป็นเหตุให้เกิดปัญญามันก็เกิด ก็มีความรู้สึกว่าสิ่งที่จะทำให้เกิดมันมีอยู่สี่อย่างต้องประกอบกัน คือหนึ่งทุกข์ เป็นเครื่องดึงให้เกิด คือคนที่หลงในความทุกข์ว่าเป็นความสุข อะไรหนอเป็นทุกข์ขันธ์ห้าเป็นทุกข์ และทุกข์เกิดจากอะไรทุกข์ก็เกิดจากความอยาก การทะเยอทะยานอย่างเมื่อเราเป็นเด็กๆเราก็อยากจะโต เมื่อโตแล้วก็อยากจะเป็นพระพุทธอยากจะเป็น พระราชา ท่านทรงปรารภถึงพระองค์เอง เมื่อเป็นพระราชาแล้วก็อยากจะมีพระราชาที่มีอำนาจ อำนาจที่พระองค์ต้องการก็คืออำนาจโดยธรรมและมีธรรมเป็นอำนาจ จะใช้ความดีสงเคราะห์คนอื่นให้มีความสุขใช้ความดีเป็นอำนาจ แม้ก็ทรงคิดไกล แต่การอย่างนี้มันเกิดขึ้นมาก็ทำให้คับใจถ้าสิ่งใดที่ทำไม่ได้ตามความปรารถนา หรือว่าความปรารถนาไม่สมหวังอารมณ์มันก็เป็นทุกข์ นี่ตัวอยากเป็นเหตุ ถ้าเราจะตัดก็ต้องตัดตัวอยาก ตัดตัวอยากจะต้องใช้กำลังอะไรหนอ ตัดตัวอยากก็จะต้องใช้กำลังความดี ทรงพิจารณาดูว่าความดีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์องค์ก่อนๆท่านตรัสว่ายังไง นั่นก็คือศีลสมาธิปัญญาที่เรียกกันว่ามรรคแปด นี่ก็ทรงพิจารณาว่าเวลานี้ศีลของเราบริสุทธิ์หรือยัง ก็ทรงทราบว่าศีลบริสุทธิ์ทุกอย่าง สมาธิของเรามีกำลังพอแล้วหรือยัง ก็ทรงทราบว่าสมาธิของเรามีกำลังพอ ยังได้รวบรวมกำลังใจว่าจุดใดที่ยังมีภาวะติดอยู่ ตัดตรงไหนดีหนอพิจารณาตอนนั้น จะตัดอารมณ์ใจอย่างเดียวหรือจะตัดอะไรด้วย อันแรกก็ตัดรูป ตัดรูปคือไม่ห่วงใจในรูปเอ๊ะนี่เราก็ตัดมาแล้ว ปัญญาบอกก็ต้องตัดรูป แต่ก็ทรงพิจารณาว่าเรานั่งที่นี่ก็ดี เราออกแสวงหาพี่เนสกรมก็ดีนี่เราตัดรูปมาแล้วนี่นะ รูปเราเราก็ตัดคือเราไม่หวังความสุขในรูปกายของเรานี่เราตัดแล้ว รูปของพิมพาราชเทวีมเหสีที่รักเราก็ตัดแล้ว รูปของลูกรักที่เกิดในวันเดียววันนั้นเราก็ตัดแล้ว รูปของพระราชบิดามารดาและข้าราชบริพารเราก็ตัดแล้ว รูปของนักสนมนารีเราก็ตัดแล้ว และก็รูปของทรัพย์สินทั้งหลายเราก็ตัดแล้ว ยังมีอะไรอีกบ้างไหมที่เราจะต้องตัด ก็เรื่องของนาม คือความปรารถนาของใจ ได้แก่โลกธรรมแปดหนึ่งทรัพย์สินที่เพิ่งเกิดขึ้นเราตัดแล้วหรือยัง ก็ทรงพิจารณาว่าเวลานี้นี่เราไม่มีอะไรมีแต่ผ้านุ่งผ้าห่มกับร่างกาย ทรัพย์ทั้งหลายทั้งหมดที่มันมากกว่านี้ที่เราครองอยู่เราตัดแล้ว และการเสื่อมลาภไปไม่มีลาภเราเป็นสุขหรือเป็นทุกข์ นึกถึงลาภนั้นบ้างหรือเปล่าก็ทรงทราบว่าเราไม่นึกนี่เราก็ตัดแล้วเรื่องลาภ มาเรื่องยศถาบรรดาศักดิ์เรามาจากความเป็นพระราชา เราไม่ได้ลาออกเราไม่ได้มีความผิดเราตัดมาเพื่อแสวงหาพิเนศกรมเราตัดแล้ว แต่การหมด ยศถาบรรดาศักดิ์อำนาจศักดิ์ศรีเป็นเครื่องวังเวงใจให้เรานึกถึงบ้างไหมเราก็ไม่นึกถึง อันนี้แล้วก็ตัดแล้ว เวลานี้เราตัดผมคนสมัยนั้นก็ถือว่าคนปลงไม่มีผมคงโกนหัวเป็นคนกาลกิณี อารมณ์อย่างนี้ที่เขาจะนินทาเราเราหวั่นไหวไหม ก็ทรงทราบในพระทัยว่าเราก็ไม่ได้หวั่นไหว และบริการต่อไป ถ้าใครเข้ามาสรรเสริญ เราได้รับการยกย่องขณะที่มาอยู่ป่า มีเช่นปัญจวัคคีย์ฤาษีทั้งห้าเทิดทูนเราว่าเป็นคนดี และก็มีพราหมณ์ที่นำหญ้าคามาให้เราก็ดีคนหลายคนที่ผ่านมา เห็นเราเข้ารู้ว่าเราเป็นกษัตริย์มาในกาลก่อน เขาก็พากันสรรเสริญเยินยอว่าเราเป็นคนดี คำสรรเสริญอย่างนี้เราผูกพันหรือเปล่าก็ทรงทราบว่าไม่ผูกพันแล้ว ต่อไปองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็รมารำพึงไอ้ความสุขความทุกข์ที่เนื่องกับร่างกายนี้ เราตัดแล้วหรือยัง พระองค์ก็ทรงคิดว่าทราบว่าตัดแล้ว เพราะว่าเราตั้งใจมโนปณิธานว่าถ้าไม่สำเร็จพระสัมมาสัมโพธิญาณเพียงใด เลือดเนื้อมันจะเหือดแห้งไปนี่หมายความว่าทุกขเวทนามันหนัก มันจะใช่ก็หิวก็มาทีละน้อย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  นั่นขณะเข้าร่างกายก็จะทรงไม่ไหวมันอาจจะตายซะตรงนี้ แต่อารมณ์เราก็ตัดแล้วได้ดีว่ามันจะตายซะตรงนี้ก็เชิญ ถ้าเราไม่ได้บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ อันนี้เราก็ตัดแล้ว เป็นอันว่าการพิจารณาแบบนี้เป็นปัจจัยให้องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว ทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ ตัดกิเลสเป็นสมุจเฉทประหาร เวลานั้นลูกรัก ตามภาวะของภาพที่ปรากฏคืออารมณ์เคลิ้ม อารมณ์เคลิ้มเวลานั้นเห็นองค์สมเด็จพระชิตมารมีกระแสจิตสว่างไสวเป็นประกายพรึก เหมือนกับอาทิตย์สักพันดวง แล้วก็ มีพระสวีวันเปล่งปลั่งเพราะความสดชื่นในจิต บรรดาเทวดาและพรหมต่างคนต่างก็มานมัสการองค์สมเด็จพระธรรมสามิตร โดยเฉพาะอย่างยิ่งสามดีพรหม ว่าสิทธัตถะท่านเอ๋ยเวลานี้กิจที่ท่านต้องการ คือพระสัมมาสัมโพธิญาณชื่อว่าเป็นอรหันต์องค์แรกในโลกบรรลุแล้วแก่ท่าน เป็นอันว่าท่านสามบดีพรหมยืนยันและก็พรหมทั้งหมดก็ยืนยัน เทวดาทั้งหมดก็ยืนยัน ต่างคนต่างก็เครื่อง BooCha สุขสกาวรามิตรมีดอกไม้เป็นต้นของสวรรค์ ของหอมต่างๆมา BooCha องค์สมเด็จพระภควัน ในฐานะที่ได้บรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณ และต่างคนต่างก็ไปยืนรายรอบก็อยู่ รอบองค์สมเด็จพระบรมครูพนมมือแสดงสักการะ เป็นอันว่าให้เป็นอันให้เป็นเหตุให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงธรรมปีติขึ้นมากมีความอิ่ม อิ่มเอิบมีความสดชื่น ตอนนี้ตามปฐมสมโพธิ กล่าวว่าพญามาราธิราช หรือเรียกที่เรียกว่าท้าวมาลัย เข้ามาเพื่อจะทำลายพิธี ตามภาพรู้สึกว่ามาดุดันมาก แต่ความจริงดุไม่ได้หรอก เพราะว่าพญามาราธิราชหรือท้าวมาลัย เป็นเทวดาที่อยู่ในอาณัติของพระอินทร์ นี่ประการหนึ่ง แล้วก็ประการที่สองเทวดามีอำนาจไม่เกินพรหม ที่เขาบอกว่าพญามาราธิราชแฝงฤทธิ์เทวดาและพรหมที่แวดล้อมอยู่หนีหมดอันนี้ไม่จริง ไม่ตามภาพนั้นปรากฏว่าไม่จริงคือว่ามีเทวดาและพรหมถอยออกไป ยืนถวายสักการะในที่อันสมควรไม่ได้ยืนติดพระองค์ ก็มีพญามาราธิราชมาสกิด ว่าท่าน จะไปหลงไหลใฝ่ฝันอะไรกับพระโพธิญาณ มันเป็นความฝันลมๆแรงๆท่านจงนึกถึงตำแหน่งพระเจ้าจักรพรรดิที่จะช่วยคนให้เป็นสุขทั้งโลกมันไม่ดีกว่าหรือ ทีนี้อีกรายการหนึ่งพระพิมพาราชเทวีก็มีพระรูปโฉมงดงาม และลูกชายคนเล็กก็เพิ่งเกิดใหม่นอกจากนั้นสนมนารีก็มากมาย ทำไมไม่คำนึงนึกถึงบ้างปล่อยเขาทั้งหมด จะมีความทุกข์เพราะท่านหาความสุขแต่ผู้เดียว สมเด็จพระผู้มีพระภาคจึงทรงตรัสว่าปาปิมะดูก่อนมารผู้มีบาป เราทราบแล้วว่าเรากับท่านเป็นเพื่อนกันมาในอดีตอาศัยปุพเพนิวาสานุสติญาณ อาศัยที่เราถวายหญ้ากับพระปัจเจกพุทธเจ้าไม่ได้เอาของท่านไปถวาย ท่านจะมีความเข้าใจว่าเราต้องการจะบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณแต่ผู้เดียวท่านก็ปรารถนาเช่นเดียวกัน การทำอย่างนี้มันมีบาป เราตั้งมโนปณิธานมาชั้นใดแล้วก็ปฏิบัติชั้นนั้น แม้แต่ตัวท่านเองถ้าทำไปไม่ช้าก็บรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ จะมาทำจิตให้เป็นบาปเพื่อประโยชน์อะไร เพียงเท่านั้นพญามารก็ถอยหลังไป ตอนนี้ที่ลูกรัก แม้คุยกันใช้ทำนองแบบเทศฟัง ชักฟังกลุ่มไหม ไอ้แบบนั้นเป็นทำนองเทศไม่ใช่ทำนองคุย แต่ว่าเป็นส่วนจุดหนึ่ง ที่จะต้องพูดในลีลานั้น ลูกรักทุกคน เห็นไหมว่าองค์สมเด็จพระทศพลมีบุญญาธิการถึงเพียงใด องค์สมเด็จพระจอมไตรก็ไม่ทรงสนใจ เรื่องลาภสักการะ เรื่องยศถาบรรดาศักดิ์ เรื่องนินทาและสรรเสริญเรื่องสุขเรื่องทุกข์ ต้องการอย่างเดียวคือพระโพธิญาณ อารมณ์ขององค์สมเด็จพระพิชิตมารตอนนี้ลูกทุกคนต้องจำเพราะว่าเราเป็นสาวกของท่าน ถ้าเราไม่ใช้กำลังใจอย่างท่านเราจะมีผลตามที่ท่านสอนไม่ได้ อันนี้ต้องจำเอาไว้นะ ที่ตำราบอกว่าพระพุทธเจ้าทรงตรัสปฏิญาการอันนี้เป็นของจริง ท่านว่าไงนะ อวิชชาปฏิยาสังขาราสังขารปฏิยาวิญญาณังวิญญาณปฏิยาอันนี้ เมื่อได้ปุพเพนิวาสานุสติญาณแล้วมันก็เป็นของไม่ยาก ถ้าได้ทิพยคุณญาณแล้วก็เป็นของไม่ยาก ถอยหลังเข้าไปแต่ว่าเราเป็นสาวก พ่อเข้าใจว่าลูกทุกคนต้องการอย่างนั้นมันก็ไม่ยาก ใช้อารมณ์ที่ลูกทุกคนศึกษาจากคำสอนขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค เรื่องไม่ยากมันก็เกิดขึ้นแต่พ่อก็ยังคิดว่ายังยากอยู่ สู้เราตัดตรงตามที่องค์สมเด็จพระบรมครูทรงสอนไม่ได้และที่ปฏิบัติมา นั่นก็คือตัดไม่ห่วงชีวิตและร่างกายของเรา ไม่ห่วงชีวิตและร่างกายของคนอื่น ไม่ห่วงทรัพย์สินทั้งหลายถ้าตายคราวนี้ขอไปนิพพานอย่างนี้ไม่ดีกว่าหรือ เอาง่ายๆแล้วคนจะไปนิพพานเข้าไปยังไง โน่นก็ไปดูองค์สมเด็จพระจอมไตรถึงอารมณ์ตัดที่กล่าวมาแล้วพูดไปมันก็ซ้ำ ตอนนี้ตามภาพที่เคลิ้มเคลิ้มไปในเวลานั้นตามกระแสเสียงของพระท่านพูด ก็มันปรากฏภาพกับจิตตามนี้ แล้วก็มีความรู้สึกเห็นน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระชินสีห์ ว่าทรงมีความลำบากลำบนเพียงใดลูกรักต้องคิดดู เวลา6 ปีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ทรงแสวงหาพิเนศกรม มันเป็นความสุขหรือความทุกข์ลูกรัก ต้องนอนกลางดินต้องกินกลางทรายต้องอดทนทุกอย่างด้วยประการทั้งปวง เป็นอันว่าท่านมีทุกข์เพราะพวกเรา ฉะนั้นพวกเราทุกคนจงอย่าให้องค์สมเด็จพระทศพลบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องผิดหวัง คือว่าคำว่าต้องผิดหวังก็หมายความว่ากลายเป็นคนเมาในลาภยศสรรเสริญสุข อันนี้พระพุทธเจ้าผิดหวังโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นพระ พระทุกองค์จงอย่าเมาในลาภยศสรรเสริญสุข และก็จงอย่าเมาในใบลานและอย่าเมาในตำรา จงใช้กำลังใจของทุกท่าน เอากำลังใจขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเป็นแบบฉบับ แล้วก็ปรับกำลังใจของเราให้เท่าหรือคล้ายคลึงกับกำลังใจของพระองค์ ที่มีพระพุทธประสงค์มาสอนเรา เมื่อจิตเริ่มไปถึงตอนนี้อารมณ์ใจก็เป็นสุข ตอนนี้ไปก็เป็นเรื่องของพุทธประวัติซึ่งไม่มีความสำคัญ ตอนนั้นไปพระท่านก็บอกว่าต้นไม้ต้นโน้นเจดีย์ต้นนั้น มันเรียกต้นจิกนี่เรียกว่าต้นไทรพระพุทธเจ้าไปนั่งอยู่ต้นละ7 วัน 7 วัน 7 วันก็ว่ากันไป นี่ก็ว่ากันไปตามตำรานั่งหรือไม่นั่งไม่มีความหมาย นั่นเราต้องการอย่างเดียว คือว่าจิตมันเคลิ้มไป ว่าเวลาที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาทรงบรรลุอภิเศกสัมมาสัมโพธิญาณ มีอารมณ์อย่างไงทำไมไม่เกิดขึ้นมาได้ก็ไม่ทราบ จะหาว่าพ่ออดฤทธิ์อดเดชพ่อไม่มีฤทธิ์ไม่มีเดชจะอด อารมณ์อย่างนั้นมันเกิดขึ้นมาเองไม่ได้บังคับ ถ้าเป็นการมีอภิญญาสมาบัติก็ต้องบังคับจิตว่าเราต้องการรู้จุดนี้ เป็นนั้นว่าหลังจากนั้นก็เป็นการพอดี กับที่พระท่านพูดจบ ปรากฏว่าวันดีก็เอาผ้ามาถวาย เพื่อห่มต้นโพธิ์ห่มพระพ่อก็เหนื่อยเต็มที พระท่านพูดจบกำลังจิตก็ตกลงจากอารมณ์เดิมจากอารมณ์นั้นมาเป็นอารมณ์เดิม ความเหนื่อยอ่อนของจิตเราของร่างกาย มันก็ปรากฏเกือบจะเดินไม่ไหว วันดีเอาของมาถวาย จัดว่าเป็นอะไรเป็นสังฆทานอะไรไม่ทราบแล้วผ้าห่มพระห่มต้นโพ พ่อก็เลยเหมาให้พระท่านไปห่มต้นโพให้หมด แต่ปรากฏก็เป็นความดีเหมือนกัน ที่ต้นโพนี่ต้องเรียกว่าต้นโพอนัตตา ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพระพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณตรงนี้ และเวลานี้พระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระชินสีห์ก็หมดไปแล้ว ฉะนั้นความหมดยังปรากฏอีกก็คือผ้าที่วันดีเอามาถวายให้ห่มต้นโพ ห่มตอนเย็นตอนเช้าปรากฏว่ามีคนเดินไป ผ้าชุดนั้นหายไปเพราะแขกแกก็เคยนุ่งผ้าเหลืองๆเหมือนกันผ้าเนื้อดีซะด้วย ในวันดีก็นาฬิกาคิดเครื่องคิดเลขเล็กๆมาถวายปรากฏเป็นนาฬิกาด้วย แล้วก็มีหลายอย่างหลวงน้ามหาพันธ์เรื่องพระครูปัญญาโสพลวเทพศิริน บอกว่าจะถวายสังฆทานพ่อก็ร้อนแล้วก็เพลียเต็มที ก็บอกกับท่านว่าเวลานี้มันค่ำแล้วขืนถวายสังฆทานคนร้อนจัดไม่มีใครเขาสนใจเดี๋ยวก็ตายกับตรงนี้ เป็นนั้นก็ยับยั้งในการถวายสังฆทานของท่านไว้ต่อไปเขาก็พากันทำประทักษิณ รอบวิหารแล้วก็ต้นโพ ตอนนั้นพ่อรู้สึกว่าหมดแรง เกือบจะเดินไม่ไหวต้องรวบรวมกำลังใจอย่างหนักเพราะพ่อป่วยอยู่ด้วย เดินไปแล้วก็ในที่สุดก็ขึ้นรถกลับ เป็นนั้นว่าเป็นการเสร็จพิธี วันนี้ก็ผ่านไปถึงภาพนั้นเป็นว่าเราได้เรื่องกันแล้ว ว่าต้นโพต้นนั้นเป็นต้นเกิดตรงกับที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณหรือไม่ และการที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณมีอาการอย่างไงมีความรู้สึกจิตอย่างไง พระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระจอมไตรเป็นยังไง การต่อต้านของพญามาราธิราชต่อต้านโดยการแบบไหน อันนี้เราก็รู้ได้จากอารมณ์เคลิ้มไม่ใช่ฌานสมาบัติ ใครจะเรียกว่าฌานสมาบัติก็เป็นเรื่องคนนั้นเป็นธรรมดาอารมณ์เคลิ้มเป็นไปได้ ถ้าเขาพูดไปเราก็เคลิ้มไปตามเสียงนั้น แต่ว่าอารมณ์เคลิ้มมันไปค้านกับเสียงที่เขาพูด ก็ช่างไป นั่นเรื่องของเสียงนี่มันเรื่องของกำลังใจจะว่าใครผิดใครถูกก็ไม่มีกรรมการตัดสิน ก็ไม่มีความสำคัญ เป็นอันว่ากำไรจุดหนึ่งที่พ่อคิดว่าเงินทุกบาทที่พ่อจะใช้ไปมันต้องมีกำไร ถ้าไม่ได้กำไรพ่อไม่ใช้ตอนนี้พ่อก็ได้กำไรแล้ว ที่เห็นน้ำพระทัยขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และก็พระรูปพระโฉมตามอารมณ์เคลิ้ม พ่อจะไม่พูดว่าตามนิมิต จะพูดเป็นตามอารมณ์เคลิ้มเป็นนั้นว่าเสร็จพิธีตอนนั้น หลวงน้ามหาพันธ์ก็รู้สึกว่าเวลาเดินทำประทักษิณ คนต้องเข้าปีกกันเกือบจะบินไม่ไหว แต่ว่าองค์นี้ถึงแม้กำลังกายจะไม่ไหวกำลังใจเด็ดเดี่ยวมาก สมแล้วก็ที่เป็นสาวกขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาค แต่พูดถึงกำลังใจบางจุดบางทีท่านจะเก่งกว่าพ่อมาก บางครั้งพ่อไม่ตัดสินใจไปไหนแต่ว่าท่านตัดสินใจไป ต่อมาก็กลับ มาแล้วดูมันว่ากลางคืนจะมีคนบางคนขออนุญาตไปเที่ยวชมต้นโพหรือยังไงไม่ทราบ เป็นนั้นว่ามาพักผ่อนกันตามปกติ พอรุ่งขึ้นร่างกายมันก็ทรุดหนักหมอก็ต้อง ให้น้ำเกลือ เรื่องของการให้น้ำเกลือก็เป็นเหตุจุดหนึ่งเหมือนกัน เป็นเหตุที่จะพึงได้ นั่นก็คือหมอเวลาที่หมอแทงน้ำเกลือลงไป แทงเข็มลงไปแล้วก็น้ำเกลือมันไหลไม่เป็นปกติมันไหลช้า เพราะก็อาศัยความรู้สึกบิดไปบิดมามันก็ไหลเร็ว เป็นเหตุให้คนที่นั่งใกล้ๆบอกคิดว่าพ่อใช้ฤทธิ์ใช้เดชแต่ความจริงมันก็ไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของกำลังใจที่มีความรู้สึก ว่าต้องทำอย่างนั้นน้ำเกลือมันจึงจะไหลเร็วแต่ก็ทันเวลา นี่เป็นว่าวันรุ่งขึ้นลูกทุกคนยังไม่ได้ไปไหน ปรากฏว่าท่านทูตวิทูลเอกอัครราชทูตวิทูล ท่านมาขอร้องหรือว่าใครจำไม่ได้อาจจะเป็นท่านวิทูลนั่น แต่ว่าเมื่อหลวงพ่อตัดสินใจว่าหลวงพ่อไม่ยอมไปไหน จะอยู่ที่นี่จุดเดียวคนอื่นก็เลยต้องอยู่ด้วย ท่านมาถามว่าถ้าบรรดาลูกๆทุกคน อยากจะไปตามจุดที่มีหมายกำหนดการจะอนุญาตไหม พ่อก็เรียนกับท่านว่าพ่ออนุญาต แต่ว่าสำหรับตัวพ่อเองขอตัวทั้งนี้เพราะอะไร เพราะว่าพ่อรู้ตัวว่าถ้าพ่อไป จะเป็นเหตุให้บรรดาลูกทุกคนหนักใจคือความป่วยไข้มันจะเกิดขึ้น ในตอนนี้แหละลูกทุกคนจะไม่มีความสุข ฉะนั้นพ่อยังตัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่กุสินารา ทราบว่าต้องเดินทางจากพุทธคยา14 ชั่วโมง แล้วถ้าจะไปค้างคืนสักคืนหนึ่ง แล้วก็เดินทางกลับเห็นว่ามีความลำบากไม่เป็นการสมควร เพราะการไหว้พระพุทธเจ้าเราจะไหว้ที่ไหนแล้วก็ไหว้ได้ไม่มีความสำคัญ ฉะนั้นพ่อจึงยับยั้งไม่ไปตามที่พระมหาวิจิตรมีหมายกำหนดการไว้อรบรรดาลูกรักทั้งหลาย สำหรับเทปหน้านี้ก็หมดอีกแล้วนะ พ่อขอหยุดไว้เท่านี้นะ แล้วประเดี๋ยวกลับเทปเอาเทปใหม่แล้วก็คุยกันใหม่ต่อไป